ในนี้จะมีอะไรกันนะ ว้าว เลรสเบคอนเหรอ อู้แถมเป็นสีชมพูสดใสด้วยอ่ะฮะดีกว่าที่คิดอีกเยอะเลย งั้นฉันเปิดบ้าง สีฟ้าสดใส รสชาติจะออกมาเป็นยังไงกันนะ เดี๋ยวฉันตรวจสอบให้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อืม ดีจุง โอ้งั้นก็ตาฉันแล้ว อ้าว ไม่มีอะไรเลย ขนมของฉันอยู่ไหนอ่ะโชแดนนี่บนนั้นน่ะว้าวโอ้โหโชคดีจะมัดกินเลแผ่นยักษ์ให้อร่อยนะจ๊ะพ่อหนุ่มอ๋อไม่ดูน่ากินมากเลยแต่เนี่ยมันไม่ใช่สีของนายนี่นะเดี๋ยวฉันช่วยฉันจะใช้อุปกรณ์เนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นเองเอออย่าแกล้งเพื่อนสิจูลี่เออเดี๋ยวฉันช่วยอีกแรงเออฉันว่านายควรจะรีบหนีก่อนนะแดนนี่โอ้ ไม่ โดนเผาจนเกรียมเลยอ่ะจะกินเข้าไปจริงๆเหรอ <laughs> พวกเธอนี่มัน เฮ้ยรอบนี้จะมีอะไรกันนะงั้นฉันขอเปิดก่อนเลยนะ <gasps> ช็อกโกแลต อืมฉันจะทำอะไรกับช็อกโกแลตนี่ดีนะโอ้ต้องนี่เลยนูเทลล่าว้าว ดูแดนนี่กำลังเอาช็อกโกแลตจุ่มลงไปในนูเทลล่าดิโอ้โห น่ากินชะมัดเลย นี่อย่าเพิ่งทำหน้าแบบนั้นสิจูลี่ดูนี่ก่อนนั่นไงเพิ่มความอร่อยเข้าไปด้วยเกล็ด sprinkle ไหนลองชิมสิแดนนี่ <laughs> มีแต่คนอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะโอ้โหดีดีมากเปิดสิจ้าแม่เหมียวน้อย <gasps> สีฟ้าต้องเจอนี่ของวิเศษไงโอ้ฉันรู้แล้วดูแม่เหมียวของเรากำลังตักนูเทลล่านะสิ <laughs> ได้เวลาของ the show แล้ว นูเทลล่าพาสต้าจ๋ามันต้องเข้ากับช็อกโกแลตบาร์แท่งนั้นแน่ๆเลยน่ากินสุดๆโอ้ดูเหมือนใกล้จะเสร็จแล้วนะเนี่ยช็อกโกแลตแบบ double choc แล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้สตรอเบอรี่หน่อย <laughs> ทีนี้ก็หม่ำเลยจ้าช็อกโกแลตนูเทลล่าสตรอเบอรี่เข้ากันสุดๆ อ้ายฉันขอเปิดบ้างไหนดูสิอืมช็อกโกแลตสีชมพูฉันน่ะชอบช็อกโกแลตสีชมพูมากเลยและด้วยพลังวิเศษมันเลยเสกทำให้ช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นนี่เธอเสกเงินให้ผู้บรรยายได้ไหมจูลี่สนใจบ้างสิเงินนะเงินโธ่สนใจแต่นูเทลล่าว้าวมันคือแซนด์วิชจะอร่อยขนาดไหนกันเนาะแม่เธอนี่ชนะในแมตช์นี้ไปเลยนะจูผ้าเช็ดปากหน่อยไหมจ๊ะ <laughs> เฮ้พร้อมยังแตงโมส่งตรงจากสวนเลยนี่นาสดสดฉ่ำๆเลย อืมน่ากินชะมัดอะ สไลด์เลยนะ ว้าวโห เยลลี่แตงโมเด้งดึงสุดๆเลย บอกเลยว่าอร่อยจนลืมสูตร จะหม่ำแล้วนะ เอา yes เด้งดึงฟินสุดๆเลยอะ เอาล่ะ พร้อม แกเสร็จฉันแน่ <gasps> ฉ่ำมาก จะอดใจไม่ไหวแล้วนะ น่ากินมากเลยอะอ้อมงอมงอม ชิ้นที่สองต่อ ราดา แซม ได้เวลาแล้ว ไม่ เย้ ทุบ เอ่อ อะไรกันฟะเนี่ย ไม่เห็นเหมือนที่ฉันคิดไว้เลย พังหมดแล้ว คิดแป๊บ <laughs> ดีนะที่ฉันฉลาดอะป๊อปทุบได้เวลาโชว์ฝีมือ อร่อยดึงๆฟินเวอร์ อืมดูได้หมดเลย เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ โอเค แผนเนี้ยเป๊ะเวอร์เลย เราจะต้องดูดเยลลี่กลับมา ฉันเตือนแล้วนะ ฮะแจ๋ว บ๊ายบาย เฮ้ยช่วยฉันก่อนดิเรา จะได้อะไรกันนะ <gasps> ฟาสต์ฟู้ดถูกใจฉันเลยกว่าเดิมอะ ไฟเบอร์เกอร์ น้ำ ครบเซตอิ่มท้องเลย จะตื่นเต้นอะไรนักหนาอย่างกับคนไม่เคยกินน่ะ ก็เหมือนฝันไง โอ้โห ช็อกโกแลตเพียวๆเลย จะรอช้าอะไรอยู่หม่ำละสงสัยกินหมดเนี่ยแล้วจะเป็นเบาหวานชัวร์เลย อืม โอ้ รู้แล้วหาเรื่องสนุกทำดีกว่า เราต้องเพิ่มสีสันให้ชีวิตสักหน่อยนะกินชีสจนเบื่องั้นลองหนังยางดูมา <laughs> ได้เวลาหม่ำของอร่อย อ้ำเฮ้อ กำใดใครก่อกำนั้นย่อมคืนสนองแก งั้นตาต่อตาฟันต่อฟัน พวกเธอขอบใจนะ เป็นเอฟเฟกต์ที่ทำให้น่ากินขึ้นเยอะเลย บรรยากาศดีฝุดๆโรแมนติกเวอร์ ฟินจุงเบยอ่ะ เธอดูดิ แต่ทำไมโดนัทนี่ถึงไม่มีหน้าเลยอ่ะ อ๋อฉันรู้ฉันรู้โดนัทเนี่ยพวกเราทั้งสามคนจะต้องช่วยกันตกแต่งไงเราใช้อุปกรณ์นี้วางลงแบบนี้นะ เคสสีน้ำเงิน แดนนี่สีดำและจูลี่สีชมพู ทั้งสามกำลังสร้างผลงานชิ้นเอก เฮ้ยวิเศษมากเทเลยเทเลย เรียบร้อย และแน่นอนยังไม่หมดเพียงเท่านี้พวกเราจะต้องตกแต่งด้วย sprinkle <laughs> ว้าวดูสิ perfect หุยพวกเธอได้ตกแต่งได้น่ากินมากพร้อมแล้วนะเอาละเด้อ ไหนไหลลงมาเลย ว้าว ดูไอซิ่งที่กำลังไหลลงบนโดนัทสิ ว้าวว้าวว้าว สีสันสดใสแวววาวสุดๆอะพวกเธอนี่เป็นสุดยอดครีเอทีฟที่ดีที่สุดเลย งั้นมากินกันเลยมา เออสงครามเริ่มอีกแล้ว นี่เบาๆหน่อยสิเธอ ว้าวฮะนั่นมัน <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็ได้โดนัทเป็นของตัวเองแล้วโอ้เล็กจังเลยอ่ะ อืม อร่อยอยู่นะ ชอบสุดๆเลยอ่ะ <gasps> แม่เจ้า นี่มันกัมมิ่งอมยิ้มนี่นา การผสมผสานที่คุณไม่คิดว่ามันจะลงตัว น่ากิน สเตซี่ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เธอย่างจนเกรียมเลยเหรอเนี่ย แหละ <laughs> ถ่านชัวร์เลย ดูสิหอเวทมนต์หยุดเวลาเนี่ยนะ แค่นี้จูก็ช้าเป็นหอยทากแล้ว แค่เอาของเธอมาให้ฉัน เออจูลี่ไม่รู้แน่ๆว่ามันคืออะไรอ่ะ ช่างเถอะนะ โทษทีนะจู กินถ่านไปก่อนก็แล้วกันนะ โอ้โห ฮะ ไม่รู้ ฉันไม่รู้เรื่องนะ แล้วเธอก็กินแบบไม่สนโลกเนี่ยนะ อืม อร่อยอะเออ ห้องน้ำอยู่ทางโน้นนะ พร้อมยัง มาปาร์ตี้พิซซ่ากันเลย หอน่ากินเวอร์ น้ำลายไหลเลย อ๋อฮะ ไม่ เล็กจังอ่ะ แซม นี่อะไรอ่ะ ว้าว พิซซ่าหนึ่งชิ้นอ่ะโหใส่กล่องมาโคตรใหญ่เลยอ่ะ นึกว่าจะได้กินอัมเบอร์เกอร์เหมือนฉันซะอีกอ่ะปาโท นั่นเรียกว่ากินหรือว่าเขมือบกันละเนี่ย แบ่งเรากินหน่อยสิ ไม่ให้ฝันไปเถอะยะเออหมดพอดีเลย โดยใช่ ต้องใช้แผนนี้แล้วล่ะ รีดแป้งให้ทั่วเลย เฮียงโคตรใหญ่เลยอ่ะ จะกินให้อิ่มถึงพรุ่งนี้ไปเลย แซ่บอีหลีเด้อ อืม อ้า <laughs> มา ตาฉันกินบ้างละ ว้าวรอดอ่ะ อ้าต่อลูกโป่งเลยนะ เพื่อน ดู ลูกโป่งพิซซ่า นี่คนหรือว่าเครื่องสูบกันละเนี่ย กินได้ด้วยนะ ปังปุริเย่ พร้อมแล้วหรือยังอ่ะ มากินพร้อมกันเลยหม่ำละนะ ว้าว เกือบสวยแล้วไหมล่ะ โอ้ คุณพระ ดูไอศครีมแสนอร่อยนี่สิ แล้วก็เค้กสีดำสุดเจ๋ง จูลี่รีบกินเลยเฮ้ยรอไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเธอก็ด้วยใช่ไหมสเตซี่ฉันรู้ว่าอันนี้มันต้องสุดยอดแง่หมุนวงล้อซิว่าจะได้ท็อปปิ้งเป็นอะไรเอ่ยสเตซี่เอาเลย <gasps> bubble gum topping candy ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> แล้วเราก็จะบอกว่าซอสหยุดมันต้องออกมาสุดยอดแง่ๆเลยอะ
Oh yeah.
ในที่สุดก็ได้กินสักที <laughs> อ่าและฉันจะได้อะไรกันนะตื่นเต้นจังโห มันไม่ใช่ยาสีฟันซะหน่อยอ่ะมันคือขนมต่างหากเฮ้ยก็ยังชั่วใส่ลงไปในไอศครีมของจูลี่คงอร่อยน่าดูไหนดูสิ โอ้ สเตซี่สุดยอดบอกกี้รสสตรอเบอรี่แสนอร่อย perfect สำหรับเค้กเธอเลยนะ อืมสตรอเบอรี่หอมกรุบกรุบเชียว จูรี่หมุนอีกครั้งสิจ๊ะขออันเจ๋งๆสักทีเถอะอู้ ฮะนี่มันอะไรอ่ะเอ้ยสวยแล้วซอสพริกนี่นะได้ยินว่าซอสเนี่ยเผ็ดโคตรๆไม่รู้สิเธอจะกินได้เหรอจูสเดี๋ยวรสชาติไอศครีมก็เสียหมดหรอก
Wow.
โอ้โอ้แม่เจ้าเผ็ดเผ็ดเผ็ดจะมาเลย น้ำปั่นเย็นเจี๊ยบ ช่วยชีวิตฉันทีเออเธอไหวมะ ฉันรู้ว่ามันเผ็ดดื่มเข้าไปเยอะๆเลยเออก็ยังชั่วไปกันต่อเลยนะ ขอบคุณที่รับชมกันนะจ๊ะทุกคนหวังว่าจะสนุกกับ อี พี นี้ของเราทีนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดความสนุกใหม่ๆของเราไงไว้เจอกันนะ